ถวายก่อนหรือโอนให้พิธีก่อนเพิ่นเอาผ้าไตรมาเป็นพิธีอ่าเฮาก็เฮ็ดของเฮาเป็นว่าเพื่อหยังเพื่อเฮาก็อยาก เพิ่ม ต่อศาลาทางทางเหนือต่อเชียร์ทางเหนืออ่า การเงินในกฐินเงินในหยังก็สิไปใส่นี้ที่ว่าเฮ็ดประปาในโนนวัดเฮานี่แหละเฮ็ดประปาเฮ็ดบาดาลจอบาดาลเฮ็ดประปาในโนนวัดเฮา เฮ็ดแล้วเบิดเงินอยู่แสนกว่าๆเกือบสองแสน อ่าแสนกว่าเกือบสองแสนก็เหลือติดหนี้มาอยู่อยู่หกหมื่นประมาณหกหมื่นเก้าอ่าหกหมื่นเก้าก็สิไปตีใส่หนี้ค่าเอาเหล็กเอาหยังมาเฮ็ดประปาแท่งบาดาลอยู่โน่นวัดเฮา แล้วหันถ้ามันเหลือเท่าใดเท่าใด ก็จังสิมาสั่งเสาสั่งหยังมาเฮ็ดเป็นโครงสร้างก่อนอยู่ทางเหนืออ่าอยู่ทางเหนืออ่ารวมกันเอาอ่าใส่นี้แล้วเอานี้ต่อเพราะว่าช่วงสงกรานต์ กะสิขอผ้าป่าทั้งลูกหลานทางบ้านทางหยังทั้งพ่อแม่บ้านพี่น้องทั้งบ้านเฮาหลังๆแหละ ก็สิได้เฮ็ดคอยเฮ็ดไปเรื่อยทีละเล็กทีละน้อยอ่าให้มันแล้วมันบ่แล้วก็คอยไป เฮ็ดวัดมันบ่แล้วดอกเฮ็ดไปเรื่อยๆวัดว่าแล้วแล้วก็เฮ็ดใหม่แล้วแล้วก็เฮ็ดใหม่ลงไปลงมานั่นแหละเออ ในในศาลานี่ถ้าว่าหมองนั้นหมองนี้แล้ว ฮอดยามยุคใหม่เขาเจ้าก็เฮ็ดศาลาใหม่ ยุคแต่กี้กำนันเกิดว่าเฮ็ดคักพอดีแหละคักแล้ว เฮายังได้มาม้างเฮ็ดใหม่อยู่นั่นแหละ มันสร้างวัดสร้างว่ามันก็บ่แล้วคือกันกับเฮาเฮ็ดเรือนนั่นแหละ พ่อใหญ่ว่าเฮ็ดคักแล้วอีพ่อว่าเฮ็ดคักแล้ว ก็ยังมาม้างคู่มื้ออ่าจากสองชั้นขึ้นไปนอนเทิงๆคู่มื้อม้างสองชั้นทิ่ม เหลือชั้นเดียวลงมาอยู่นอนอยู่ลุ่มบัดนอนอยู่นำตารางบัดแต่กี้เฮ็ดสองชั้นตารางให้ได้ผูกงัวผูกควายอ่าคู่มื้อลงมานอนหม้องงัวหม้องควายอยู่ขึ้นไปเทิงมันหกงัว งัวควายก็บ่ให้อยู่ให้ไปอยู่ทุ่งนาแล้วบัดนี้เออแยกไว้ เข้าไปอยู่ในตารางเฮ็ดให้ตารางงัวควายอยู่อ่า บัดนี้พวกเฮาขี้คร้านขึ้นเรือน ยากงัวควายอยู่แต่ว่า น้ำท่วมอยู่ทาง เชียงรายอยู่ทางแม่สาย มันยองเอาอุ้ยหม้องไว้เออเรือนโบราณเพิ่นเฮ็ดหนีน้ำอยู่แล้ว